สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพบกันเช่นเคยครับคนส่องไพรนำโชคครับในทุกวันที่ สิบสี่ และวันที่ ยี่สิบหก ครับวันนี้พาทุกท่านนะครับมาที่ผืนป่านะครับบ้านห้วยนะครับนะซึ่งบริเวณที่นี่จะมีป่าที่อุดมสมบูรณ์เยอะแยะมากเลยครับเป็นแหล่งความมั่นคงทางอาหารและก็มีแมกไม้หลายๆชนิดนะครับ แน่นอนที่สุดนะครับท่านผู้ชมครับสิ่งที่ช่วยยึดเหนี่ยวจิตใจของผู้คนนะครับในการดูแลสิ่งแวดล้อมนะครับที่นี่เขานับถือเรื่องของเจ้าพ่อ ที่นี่จะเป็นเจ้าพ่ออะไรติดตามไปกับคนส่องไพรเชิญครับ
ครับท่านผู้ชมครับที่ท่านเห็นด้านหลังป่าแห่งนี้นะครับเป็นป่าอยู่ริม อ่างเก็บน้ำเขื่อนราศีสไลนะครับ บริเวณที่ท่านเห็นก็คือต้นพยอมนะครับแล้วก็ต้นพอก แล้วก็เบญจพรรณอื่นๆเกิดขึ้นมากมายนะครับ หากมองไปอีกด้านหนึ่งนะครับป่าสะแบงนะครับ ต้นสะแบงที่เกิดขึ้นเยอะแยะมาหมดครับที่ บริเวณพื้นที่ของ เขื่อนราศีสไลครับ ผ่านมาตรงนี้นะครับเห็นพ่อค้าโอ้โหไอศครีม นะครับพร้อมกับมอเตอร์ไซค์คู่ใจนะครับ
ตอนนี้กำลังจุดธูปเสี่ยงดวง
อืม
เสี่ยงเลขครับวันนี้
ทางขอเลขนะครับกับ พระตำหนัก นะครับเจ้าพ่อพรหมพิมานแล้วก็เจ้าพ่อเสมียนดำนะครับ น้องก็กำลังจะจุดขอโชคขอลาภนะครับ คนส่องไพรผ่านมาเห็นครับหลังจากที่ดูแลเรื่องดงเรื่องป่าก็ มาดูเรื่องของเจ้าพ่อผู้ที่ช่วยดูแลทรัพยากรธรรมชาติ
วันนี้ได้เดินทางมาขายไอศกรีมไผ่ทองครับ
นะครับ ป่าไม้แถบนี้นะครับ ช่วงน้ำท่วมกับน้ำหลากก็ก็ถึงครับ แต่ก็เป็นต้นไม้ใหญ่เยอะนะครับต้นพอก นะครับต้นตราด นะครับต้นพยอมเยอะมากครับ มาดูที่ศาลพ่อ พร อพรหมพิมานแล้วก็เจ้าพ่อเสมียนดำนะครับที่พระตำหนัก นะครับ หลวงพ่อค้าก็ได้มาจุดขอพรขอเลขขอโชคท่านครับ
ธูป ขอเลข
อ๋อครั้งแรกแปดศูนย์หนึ่ง
ขอเลขลาภจากศาล
ครับ เลขอีกครั้งหนึ่งที่จุดเห็นเจ็ดศูนย์ครับ
พ่อพรหมพิมาน เส้นทางฝายตำบลบัวหงครับ ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภครับ
ครับคนผ่านไปผ่านมาก็บีบแตรขอโชคขอพรเป็นการส่งสัญญาณถึง เจ้าพ่อพรหมพิมานและก็เจ้าพ่อเสมียนดำนะครับ เรื่องของเจ้าพ่อเรื่องของความเชื่อเรื่องของโลกทัศน์นะครับโดยเฉพาะในการดูแลทรัพยากรดูแลป่าเนี่ยนะครับทาง ชุมชนเองนะครับก็มีเรื่องของความเชื่อเพราะว่าเชื่อว่าเจ้าพ่อ นะครับนอกจากจะดูแลนะครับในเรื่องของ นะครับ ความเป็นอยู่ นะครับเรื่องอาหารการกินเรื่องความมั่นคงทางอาหารนะครับท่านก็ยังดูแลทรัพยากรธรรมชาตินะครับนี่คือความเชื่อของพี่น้องประชาชน นะครับแถวโนนตุน นะครับ แถวบ้านห้วยแห่งนี้นะครับ ซึ่งก็มีเจ้าพ่ออยู่มากมาย ความเชื่อในการนับถือเจ้าพ่อนะครับ ก็จากเจ้าพ่อดงภูดิน นะครับ ซึ่งก็เป็นเจ้าพ่อใหญ่แล้วก็มีเจ้าเมืองต่างๆ มีเจ้าพ่อต่างๆ ในการดูแลทรัพยากร นะครับ ที่ชาวบ้านก็มีความเชื่อว่า มีทหารเอกในการดูแลรักษาดูแลทรัพยากรทั่วๆไปนะครับ
วันนี้ได้มา ศาลพ่อพรหมยนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ครับ
อ่ะมองนี้ก็ได้แปดศูนย์หนึ่งกับเจ็ดศูนย์หนึ่ง
วันดีครับวันนี้ได้เดินผ่านมาเส้นทางไฟมาสู่สไลด์
อ๋อนะครับอ่าพอขายไอติม
เลยมาจุดธูปได้เลข
ยังขายพระท่านออก
มาหลายหมู่บ้านแล้วครับ ยังบ่ทันมีคนเผอิญมากินนำผมเลยครับไอศกรีมมื้อนี้เผอิญมาศาลตรงข้ามศาลพ่อ
อืม อ้าวเอาอ่ะเฮ็ดไอติมถวายหลวงพ่อเด้อ
เอาเท่าใดครับ
เอาจากบาทยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทเนาะครับ
เออ
ครับ วันนี้จะจัดไอศกรีมถวายหลวงพ่อครับ
มาเห็นพ่อค้าขายไอศกรีม
วันนี้เป็น
นะครับมาไหว้เจ้าพ่อ
วันนี้เดินทางผ่าน
ก็เลยสิ
มา
ซื้อไอศกรีมถวายเจ้าพ่อ
มา วันนี้จะเอาไอศกรีมไข่ทอง สิครีมมาถวายพ่อพรหมพิมายขอให้ลูกมีโชคมีลาภนำพ่อพรหมพิมายแหน่เด้อวันที่หนึ่งเมษายนนี้สองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนี้ ขอให้ออกสามโต้ตรงๆเลยเด้อเลขท้ายแปดศูนย์หนึ่งลอตเตอรี่ขอให้ออกสามโต้ตรงๆเลยเด้อสาธุสาธุ ถวายแล้วเด้อพ่อพรหมพิมายถวายไอศกรีมสาธุ